หารู้ไม่ว่า เรื่องฌานเป็นเรื่องสูงสุดในพุทธศาสนาของเรา ที่เขากล่าวว่าพระองค์นั้นจบ ฌานสมาบัติแปด มาจากอุทกาดาบสหรืออาฬารดาบสเหล่านี้เป็นต้นเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ พระไตรปิฎกมันขัดแย้งกัน เรื่องเหล่านี้เขาไม่รู้ทีนี้หลวงปู่จะพูดผ่านไป เมื่อถึงฌานที่สี่แล้วท่านก็เพ่งจนที่ว่า เพิกสิณเพิกอารมณ์ให้ได้เลย จึงขึ้นสู่แล้วถึงฌานที่ห้า เรียกว่าอากาสานัญจายนฌานเห็นไหม ท่านไม่ได้พุ่งไปทางวิปัสสนาบ้าๆแบบนั้น คำบ้าๆของหลวงปู่นั้นหลวงปู่เชิดชูบูชา คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา วิปัสสนานั้นหมายความว่ารู้เป็นอุบายความรู้แจ้ง หมายความเราเรียนรู้เฉยๆ เหมือนพวกด็อกเตอร์เรียนภาษาอังกฤษให้รู้ภาษาแปลมาอย่างนั้นอย่างนี้นะ ให้เข้าใจซะด้วย เรียนแปลเฉยๆ ไม่ใช่ข้อวัดปฏิบัติ ให้เฉียบขาดแต่ประการใด อันนี้ก็ขอให้รู้ไว้เมื่อขึ้นสู่ฌานที่ห้า ท่านไม่ได้แฉลบไปเรื่อง วิปัสสนานะตอนนี้ ขึ้นสู่เลยฌานที่ห้า เรียกอากาสานัญจายฌาน ท่านก็เลยรู้ว่าเอ้ย ทั้งตัวเราตัวเขา ทั้งโลกเป็นโอกาสโลก ว่างเปล่าไม่มีอะไรเป็นแก่นสาร ทีนี้ท่านก็รู้ว่าเอ้ยเมื่อตะกี้นี้ เราอะไรเป็นตัวรู้อากาศ ท่านก็เลยรู้ว่าวิญญาณเป็นตัวรู้ ท่านจึงเอาสติสตินสีฌานสายฟ้าผ่า ของท่านนั่นเอง เพ่งจี้จุดเข้าไปดูวิญญาณธาตุรู้นั่นเอง มันก็รู้ไปอย่างที่ว่าไม่มีชาติที่จะสงบจบสิ้นลงได้เลยเห็นไหม ถึงขนาดนั้น ถึงขอทาน ถึง ลูกศิษย์พระอานนท์นี้จะเป็นขอทานหรือเป็นกระจอกง่อยก็ช่าง แต่ท่านเป็นผู้มีบารมีแต่ปางก่อนสร้างสมมาแล้วถึงหนึ่งแสนมหากัป จะได้ตรัสรู้เร็วๆวันนี้ วันเดียวนะตอนนี้ท่านจะเอาตอนนี้ ทีนี้เพ่งไปเพ่งมา เรียกว่าพยาบาลเขาบอกจนหรือนางเปลือยเขาบอกจนอะไรก็แล้วแต่นะ ท่านก็เพ่งต่อไปอีกวิญญาณถ้ารู้มันก็รู้ไปอย่างที่ว่าไม่มีภพมีชาติ ที่จะสงบจบสิ้นลงได้เลย ท่านก็เพ่งต่อไปอีก ขึ้นสู่แล้วถึงฌานที่เจ็ด หรืออากินจัญญาในฌานเห็นไหม หน่อยหนึ่งก็ไม่อยากจะรู้หน่อยหนึ่งก็ไม่อยากอยากจะเห็น อารมณ์อันอันเป็นกลามาเปรตแต่ประการใด นี่แหละวิสัยของผู้ที่จะเกิดมาเป็นภพเป็นชาติ สุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิดของท่าน ท่านทำจริงทำจังถึงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าเรียนเรียนเอาเลยว่าไปสั่งสอนชาวโลกแต่หลวงปู่ไม่ได้ตู่ให้เสียหาย ถูกต้องอยู่ในด้านปริยัติ แต่ควรจะแยกแยะซะก่อน อย่างหลวงปู่เคยเทศมาแล้ว ตอนนี้อาตมาเทศนั้นเทศแต่ตามตัวหนังสือนะ เทศสองธรรมาสสี่ธรรมาสห้าธรรมาส อาตมานี่ก็ยังไม่ได้บรรลุอะไรควรจะบอกเขา อันนี้มันแกล้งเฉยๆพวกนี้ ฉะนั้นศาสนาพวกเราจึงเสื่อมโทรมมากถึงขนาดนั้นถึงถึงขนาดนี้ ก็ขอให้เข้าใจ ทีนี้ท่านยิ่งเพ่งผ่านไปเลย ถึงฌานที่แปดเรียกว่าเนวสนานานาสัญญาฌาน พอถึงฌานที่แปดนั้น ใกล้จะเปลื้องใกล้จะดับลงแล้วตอนนี้ ใกล้จะดับอะไร ใกล้จะดับลงแล้วใกล้จะถึงฌานที่เก้า ทันทีแล้วตอนนี้ ท่านทำถึงขนาดนั้นนะ ท่านไม่ได้ทำย่อๆแย่ๆเหมือนทุกวันนี้ แต่ทุกวันนี้เขาเทศการเมืองหรืออะไรหลวงปู่ก็ไม่รู้ล่ะ อันนี้หลวงปู่ไม่ตำหนิเทศไป หลวงปู่ส่งส่งเสริมด้วย ทำไมส่งเสริม สึกออกไปสมัครสสเลย สึกออกไปสมัครสวเลย มันไม่ใช่หน้าที่ของพระ พระแปลว่าผู้ประเสริฐ สมณะแปลว่าผู้สงบ เอาถึงขนาดนั้นมันถึงจะถูก แต่หลวงปู่ขอโทษ ไม่ใช่ว่าหลวงปู่จะกล่าวติติงให้เสียหายสักฝ่ายเดียว เทศไปเลย ถ้าเทศได้ อย่าลืมนะ หลวงปู่เป็นอะไรมาก่อน เขายังไม่รู้ วันนี้หลวงปู่จะเพ่ว่าความรู้แค่หางอึ่ง อย่าสมาธิพระป่าพระดอย อย่างหลวงปู่ไม่ได้เป็นอันขาด พอขึ้นฌานที่แปดแล้ว ท่านก็เพ่งต่อสู้อยู่งั้นแหละ เรียกว่าลูกศิษย์พระอานนท์นะ บางทีสติเกิดขึ้น อารมณ์ทางมโนทวาร มันก็หายวับไป พออารมณ์หายวับไป สติมันก็เกิดขึ้นต่อสู้กันงานอย่างนี้ ให้มีความแยบคาย มีโยมนสิการ อย่างแยบคายที่สุดจึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้ อันนี้แหละ ชาวพุทธที่ถามว่า จะเลื่อนลอยตามบาทของพระศาสดาจะทำอย่างไร ต้องทำอย่างหลวงปู่เทศ ไม่ใช่หลวงพ่อเทศนะ หลวงปู่เทพลวนเทศนี่ มันจึงถูกต้อง ไม่ใช่ว่าเอานิทานมาเทศ เทศโดยสภาวะอันนี้ก็ขอให้เข้าใจ วิถีบัดดลนั่นเอง หลวงปู่ว่าเสี้ยววินาทีเดียวนะ จึงเกิดเป็นพลังฌานปรปรมโนมยิทธิอันนี้ก็ขออภัยซะก่อน ต้องย้อนกล่าวขึ้นมาอีก คืนมาอีกสักหน่อย สมมุติว่าไม่ใช่สมมุติหรอก เมื่อสติของเรา พุ่งไปถูกตัวอารมณ์นั้น จะเป็นล้านครั้งแสนครั้งหมื่นครั้งก็ตาม มันไม่ยอมขาดมันไม่ยอมดับ ทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะอริมัคคยานนั้นยังอ่อน จึงดับลงไม่ได้เลย เพียงแต่มองดูเฉยๆเหมือนเรามองดูต้นไม้ภูเขาโลกาอะไรเหล่านี้เป็นต้น เราไม่เผด็จศึก มายิงโป้งทีเดียวนะนะ ก็ขอให้เข้าใจหลวงปู่พ่อย่อเพียงแค่นี้ เมื่อถึงฌานที่แปดแล้ว ลูกศิษย์ของพระอานนท์นั้น เสี้ยววินาทีเดียว ท่านย่อมคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน ตอนนี้แหละ เรียกว่าทศนิยม หรือว่าอภิญญาเจตสิก คล้ายๆเรียกว่ามันห่อไปทั้งร่างกายและจิตใจ ไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน พอพุ่งกลับมาเท่านั้นแหละ เรียกว่าท่านเปรียบเหมือนธนูอาญสิทธิ์หลุดออกจากแหล่งทันที พุ่งเข้าสู่เป้าหมาย ตัดกระแสขาดสะบั้นพังทลายลง ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายปรุงแต่ง ทั้งฝ่ายสติปัญญาอยู่ในมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา ในด้านโลกีให้ขาดพินาศพังทลายลงทันที ท่านจึงได้บรรลุถึง อรหันตมรรคอันนี้ขอให้เข้าใจ พระองค์ยังตรัสบอกแล้วว่าไม่มีโลกหน้าไม่มีโลกอื่น ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีการเข้าการออกอะไรทำนองนี้ท่านตรัสเป็นศาสนา แต่คนส่วนมากตีไม่ออก ตีความหมายอันนี้ไม่ออก เลยแสดงไปทางอื่นหมด เรียกว่าแสดงเพื่อเอาลาภสักการะเข้ามาหาตัวเจ้าของ ทั้งนี้และทั้งนั้นหลวงปู่ก็ไม่จงจะไปเสียหายแต่หลวงปู่ก็ไม่น้อยเนื้อต่ำใจหรอก ถึงหลวงปู่จะอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น พอมาเห็นตัวจริงหลวงปู่แล้ว การเทศการทำนั้นหลวงปู่ท้าทายได้ อันสรรพสัตว์แหลงล่าฝาดินนี้ จะกล้าต้านวาทะของหลวงปู่ได้ คงยาก โดยเฉพาะบทปัจจุบัน ไม่มีแต่รูปเดียวนามเดียว อย่าว่าประเทศไทยเลยต่างประเทศก็มี ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้บรรลุจริง ไม่มีสภาวะรับรอง บัดนี้หลวงปู่จะสืบทอดอายุพุทธศาสนา ในด้านมรรคผลนิพพานและ ในด้านสร้างบารมีธรรมไปก่อนก็ก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ทีนี้ <coughs> เมื่อลูกศิษย์พระอานนท์นั้น ได้บรรลุถึงพระอรหันตมรรคแล้วต้องทรงสภาวะ อย่างน้อยๆสี่ห้าชั่วโมงเปล่งรัศมี ประดุจประดึงว่าหัวกระหัวกระบองจะระเบิดแตกตูมคาที่ทันที ไม่ใช่ของง่ายๆนะท่านทั้งหลายนะ ไม่ใช่เรียนเอาเฉยๆแล้วบรรลุธรรมเฉยๆเป็นไปไม่ได้ ถ้าเรียนเอาเฉยๆอย่างหลวงปู่ว่าเรียนภาษาอังกฤษ ก็บรรลุธรรมได้ทั้งนั้นอันนี้เขาไม่เข้าใจ ในด้านที่ว่าพุทธธรรมกรรมฐานอันนี้หลวงปู่พูดพอย่อ เมื่อที่ว่าพระอรหันตมรรค ทรงไว้เต็มอานุภาพแล้วนะนะ เรียกว่าถึงฌานที่เก้าแล้วนะ เมื่อคลายออกหน่อยหนึ่ง จึงจะเกิดเป็นวิสังขารญาณหรือปรีชาญาณ ยังรู้ในจิตสี่ญาณสามพร้อมทั้งปฏิจจสมุปบาทด้วย อันนี้ให้มีทุกมวล เมื่อยังรู้แล้ว คำว่ายังรู้นี่ ไม่ใช่ว่าเป็นพิจารณานะ รู้เฉยๆรู้แบบที่ว่า จบจิตพรหมจบจิตพรหมจรรย์ซะแล้ว เมื่อจบจิตพรหมจรรย์แล้วท่านก็ย่อมรู้ว่าจบจิตพรหมจรรย์ สำหรับสามอริยภพเบื้องต้นนั้น ต้องให้พระศาสดาพยากรณ์ซะก่อน ส่วนพระอรหันตผลนั้นไม่จำปงจำเป็น ต้องให้พระศาสดาพยากรณ์ เพราะท่านรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไร กระนั้นท่าน ฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าอนุพุทธเจ้านั้น แปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าองค์จริง อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ เมื่อถึงแล้ว ท่านก็รู้ว่าอะไรเป็นตัวผล อะไรเป็นวิมุตติอะไรเป็นไรท่านรู้หมด ทีนี้หลวงปู่จะพูดผ่านไปเลย เพราะเวลาก็ไล่เข้ามาแล้ว ทีนี้หลวงปู่จะระดับ ในเรื่องที่ว่าปฏิบัติให้ดู ลูกศิษย์พระอานนท์นั้น ได้เป็นพระหลานก่อนอาจารย์นะ ทีนะทีนี้นะตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณอนุสลานะภาษาเวทนา ตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณโสกะปริเทวโตโตโตวายาสะหลวงปู่พูดไม่ชัดเท่าไหร่ ท่านรู้หมดเกลี้ยง ไม่จำพงจำเป็นต้องไปถามพระศาสดาเพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ เริ่มต้นซะเลย ลูกศิษย์พระอานนท์ท่านก็รู้ว่าเออ ตอนไหนเป็นตอนไหน ตั้งแต่วิชาสังขารวิญญาณนั้นรูปต่อไปเลย ทีหลวงปู่จะขึ้นต้นเหมือนเดิม เป็นธาตุสิบแปด เมื่อมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงทำให้เกิดสังขาร เมื่อมีสังขารจึงทำให้เกิดวิญญาณ ตอนนี้แหละคนหลงกล หลวงปู่จึงขึ้นวิญญาณก่อน วิญญาณโง่ หมายความว่าวิญญาณอวิชชา มันจึงคิด เจตสิกสังขาร ความคุ้นคิดความดำริความคุ้นคิดถึงอารมณ์นั้น มันก็ประกบเอาที่ ทับเอาสามทับเอาสองตัวเลยสามตัวพร้อมทั้งวิญญาณ สมมติว่าสามตัวนี้ตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณเป็นเป็นนาม รูปที่มองเห็นในมโนทวารของลูกศิษย์พระอานนท์นั้น สมมุติเรียกว่าเป็นรูปรูปอะไรรูปของกิเลสและมืดดำล้ำลึก ซึ่งคนไม่รู้ บวกกันเข้าแล้วจึงเรียกว่านามรูปเห็นไหม ไม่ใช่รูปนามนะ สำหรับเกจิองค์อื่นนะเขาเรียกว่ารูปนามก็ช่างเขา หลวงปู่มันจะกล่าวตุ ให้เขาเทศไป นั่นแหละบารมีจึงน้อยเห็นไหม หลวงปู่ขอตัดทอนหน่อยหนึ่ง ทำไมจึงน้อย พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าไง การทำทานนั้น หมายความว่า ผู้ทำทานหรือปฏิฆาหกนั้น ผู้รับก็ให้บริสุทธิ์ ผู้ให้ก็ต้องบริสุทธิ์ จึงจะมีอานิสงส์มาก อันนี้มี เชื่อข่าวลือ องค์โน้นดังองค์องค์โน้นโด่งองค์นี้ดังดังเป็นอย่างนั้น วิ่งกลูกันไป เออ อันนี้หลวงปู่มาอิจฉาพยาบาท หมายคือว่าต่างคนต่างสร้างบารมีมา ก็สุดแท้แต่ท่าน ถึงท่านจะมีเอกลาภ เรียกว่าแก้วแหวนเงินทองเงินใบละพัน ตั้งแต่มนุษยโลกถึงพรหมโลก ชีวิตของท่าน ก็จะได้เพียงแค่นั้น ช่วยเหลือสังคมได้เพียงแค่นั้น ส่วนอมตะธรรมยามาเลยยามาแตะต้องยามาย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 า ถอยซะก่อน ถอย ทำไมหลวงปู่บอกว่าถอย เพราะท่านแสดงไม่ได้ ประเทศไทยของเรากี่แสนคน กี่ล้านคน หกสิบกว่าล้านคนแล้ว มัวแต่ไปกราบไหว้ ทำไมไม่ไปถามว่าเออพระคุณเจ้า แสดงอริยสัจปฏิบัติให้ผมฟังด้วยสิ ไม่มีคนถามสักที แต่หลวงปู่ยินดีมาก ถ้ามาถามหลวงปู่ แสดงครบวงจรก็ได้ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ที่นี้เริ่มแล้ว เมื่อมีวิญญาณนามรูปสลัดนั้นสามธรรม ธรรมสามประการบวกกันเข้าแล้วจึงเป็นผัสสะ เรียกว่ามโนสัมผัส เมื่อมีผัสสะแล้วจึงเกิดเป็นเวทนา เรียกว่ามโนสัมผัสสยาเวทนา มีความเล่าหลอนกระวนกระวายอยากได้อยากเอา ตัวนี้เป็นสมุทัยเป็นตัณหา ติดอยู่แล้วซึ่งกามภพรูปภพอรูปภพ เออขออภัย เออติดไปแล้วตั้งกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาโอ้หลวงปู่ก็ลืมไปมันเกินไปแล้ว นั่นแหละ ตัวกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ตัณหาแปลว่าความทะเยออยากอยากได้อยากเอา ในตัวเรียกว่ากามรักกามใคร่หรือกระเสียวกระสันต่างๆนานา ข้อสุดท้ายหลวงปู่สรุป เรียกว่าวิภวตัณหาตัณหาส่วนเกิน เรียกว่ามันปรุงมันปรุงแต่ง อยากให้ตัวเองนั้นหมายความว่าอยู่ในความคิดนะ ให้ประเสริฐเลิศฝาขึ้นไป ไม่พอใจตามประสีประสาของธาตุขันธ์อันตัวเอง ประคองธาตุประคองขันธ์มีแต่ดินน้ำไฟลมอยู่ขณะนี้ ก็ขอจงให้เข้าใจ เมื่อกำลัง ของตัณหาวิ่งวนมาแล้วถึงแปดตอน ผนึกกันเข้าแล้วตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณอนุสลานผัสสะเอ้ย เวทนา กลายเป็นอุปทานการยึดมั่นถือมั่นเราก็เป็นกามกามก็เป็นเราความใคร่ก็เป็นของเราใคร่ เราก็เป็นความใคร่ จึงเรียกว่ากามุปาทาน ทีนี้ทิฏฐิของลูกศิษย์ของพระอานนท์นั้น มีความเห็นดิ่งลงสุดตุกได้ตัว เป็นสัจสัจตทิฏฐิ เรียกว่าเห็นว่าเที่ยงความคิดของเราถูกต้องแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ท่านจึงเรียกว่าทิฏฐุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในแนวความคิดของตัวเองดิ้นไปไหนไม่หลุด ทีนี้ข้อที่สาม ลูกศิษย์ของพระอานนท์นั้นก็เรียกว่าเรียนกรรมฐานมาพอสมควรแล้วก็ ยังไปติดอยู่เอาตอนนี้เป็นตอนที่ว่ายังท่านยังไม่ได้บรรลุนะ มัวแต่ลูบลูบคำในศีลพรต หมายความว่าบางคนนะ หรือบางประเทศ อันนี้หลวงปู่มันจะกล่าวถึงประเทศ พยายามเสกอะไรล่ะ ให้เป็นเครื่องรางของขลังกีปาฐะ รูปรูปคำเป็นศีลพัตตปรมาสท่านจึงเรียกว่าศีลพัตตุปาทาน มวลนี้ก็เรียกว่าพูดย่อๆไปน้อยก็คงจะเข้าใจพอหลายมวล ทีนี้ข้อสุดท้ายข้อที่สี่อัตตวาทุปทาน มันนึกจูจูจีจี อยู่ในลิ้นของตนเองนี่แหละ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสไว้ว่าให้กดลิ้นขึ้น ดันไว้บนเพดานอย่าให้ลิ้นกระดกได้ มันพูดได้นะลิ้นนี่มันพูดในใจได้ ก็ขอให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่ามันพูดไม่ได้นะมันพูดในใจมันมันไม่ได้ออกมาจากทางวาจาหรอก มันพูดได้อยู่ในมันสมองไม่ใช่อยู่หัวใจด้านซ้ายก็ขอให้เข้าใจ ทีนี้ท่านจึงเรียกว่าอัตตวาทุปาทาน มันนึกพูด กับอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ขอให้เข้าใจ ทีนี้ เมื่อมีอุปทานการยึดมั่นถือมั่นแล้วจึงดิ่งลงสุดตรงตายตัวกลายเป็นภพแต่ดี บวกกันเข้ามาเรื่อยนะ ตั้งแต่วิชาสังขารวิญญาณันมุสลาตผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ดิ่งลงกลายเป็นภพ เรียกว่ามันทับกันเป็นอันเดียวกันอันหนึ่งอันเดียวกันเลย แยกกันไม่ออก จึงดิ่งลงเป็นภพเป็นอุคุนิติดตาในของตนเอง เรียกว่ากามภพรูปภพอรูปภพเห็นไหม ภพเป็นที่อาศัยของความคิด คิดไปไหนก็คิดเป็นเรื่องว่ากามภพ ภพของหมู่กาม เรียกว่ากามผัวกามเมียกามอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ขอให้เตียวเอง เรียกว่าจึงเป็นรูปภพคิดไปไหนก็ถูกที่ว่าคนที่เรารักเราชอบ อะไรทำนองนี้ แล้วก็ ดิ่งลงไปอีกถึงอรูปภพ อรูปภพแปลว่าเวทนา เสวยอารมณ์ เสวยอารมณ์ทั้งๆที่ไม่มีตัวบุคคลนะ เสวยอารมณ์ทางความคิด ดิ้นไม่หลุด ท่านจึงเรียกว่า อารูปภพนั้น ได้เสวยลมๆแรงๆจนหน้าแห้งผาก ถึงขนาดนั้นแหละ มาสุดเพียงแค่นี้ ทีนี้ อาจนะของสัตว์ผู้มีทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจขันธ์ห้า ย่อมเป็นทุกข์อยู่ในวิถีของความคิด คิดไปทางไหนก็ถูกที่ว่ากามภพรูปภพอรูปภพเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็เกิดเป็นชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ เรียกว่าตายทางความคิดเกิดทางความคิด หนีไปไหนไม่พ้น อันสรรพสัตว์ในแหล่งล่าฟ้าดินนี้หนีไม่พ้นเลย นอกจากผู้ที่จะสร้างสมกุศลบารมีธรรมไว้ ยังเต็มเปี่ยมเท่านั้นถึงจะแหวกว่ายออกได้ ก็ขอให้เข้าใจฉะนั้น ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมของหลวงปู่วันนี้ก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณ ให้แยบคาย พระป่าพระดอย อย่างหลวงปู่นี้ความรู้ชั้นไหน อะไรเป็นชั้นไหนไม่ต้องถามกัน เพราะใครก็เรียนมาสูตรเดียวกันทั้งนั้น แต่ปัญญาต่างปัญญา ไหวพริบต่างไหวพริบ คนหนึ่ง มีความเบื่อหน่าย สะเอียดสะเอียนมาแล้ว หรือว่าความเบื่อหน่ายนั้น ย่อมคลายกำหนัดได้ ถึงคลายกำหนัดได้ชั่วคราว ก็เป็นสิ่งที่ว่า ไม่สำเร็จจิต ไม่จบจิตพรหมจรรย์ เมื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์แล้ว จึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ก็ขอให้เข้าใจ มวลนี้ก็สาธยายมาพอสมควร สรุปแล้วท่านทั้งหลายก็ขอให้เข้าใจว่า เนื้อหาสาระในปัจจุบันนั้นมีแต่ทุกข์กับสมุทัยมีสองสัจจะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยกันอยู่ในนั้น สำหรับอริยสัจสี่มีสี่สัจจะ อันนี้หลวงปู่ขอฝากขอฟัง อย่าเกียดอย่าชังเถิด เกียดชังหลวงปู่เป็นการส่วนตัวไม่เป็นไร ขออย่าเกียดอย่าชังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธสมพุทธสัมพุทธเจ้าก็แล้วกัน อันนี้เป็นพระธรรมต่อโลก ของหลวงปู่เทพโลกุดรธัมมปาโล ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้ได้ฟังวันนี้ก็ขอให้มีเป็นที่ว่า ใช้วิจารณญาณให้ถูกต้อง อีกประการหนึ่ง หลวงปู่ก็เคยดูโทรทัศน์ มีคนคนหนึ่งพูดว่า หลวงปู่ไม่จะเอ่ยชื่อหรอก การประพฤติธรรมนั้น ต้องทำตามหน้าที่ ถ้ามัวแต่หลับหูหลับตานั้นแสดงว่าคนตาบอดทั้งโลก ก็จะได้สำเร็จพระอรหันต์ทั้งหมดเขาพูดว่างั้นนะ เอ๊ะ หลวงปู่สะดุ้งทันที เออก็ช่างเขาเขาพูดไปก็ช่างเขา เขาเป็นลูกศิษย์ใครหลวงปู่รู้หมด สืบรู้ซะด้วย ไม่เป็นไร ก็ขอให้ท่านจงเจริญงอกงามไพบูลย์ ในเรื่องตาบอดของท่าน ฉะนั้นในท้ายที่สุด วันนี้หลวงปู่ก็แสดงธรรมมาพอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้เข้าใจเสียว่านั่นแหละ แม้แต่คนขอทาน หรือว่าสัตวิหสัตธิวิหาริกของพระอานนท์นั้น มีเครื่องเตือนใจ ท่านได้รับทุกข์ทรมาน ขอทานมั่งเที่ยวทำงานมั่งอะไรทำนองนี้ ไปเห็นผ้าขี้ริ้วที่เจ้าของพาดไว้ก็เป็นเครื่องสติเตือนใจได้ อันนี้พวกเราเหล่าท่านทั้งหลายบางคนมีหนี้มีสินตั้ง เป็นเงินพันล้านสี่สิบล้านห้าสิบล้านก็มีอะไรทำนองนี้ก็เรื่องของเขา ก็ขอให้ปฏิบัติธรรม เอาชีวิตของเรานี้เป็นเดิมพัน จึงจะพ้นทุกทางใจได้ในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกท่านด้วยเถิด